ทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำบ้านสก๊อตเทปกันนะครับตอนนี้พี่นุก็ได้ไปซื้อสก๊อตเทปมาเยอะแล้วสก๊อตเทปเนี่ยเราเคยเอามาทำแทมโพลีนไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูที่คลิปแทมโพลีนนี่นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ตรงตัว i ตรงนี้ปิ้ง <laughs> นี่นะครับโอเคก็ไปซื้อมาให้มันครบทุกสีนะครับรวมถึงเทปใสด้วยแล้วตอนนี้เราก็ทำโครงบ้านนะครับใช้ไม้ไผ่ทำนะครับแล้วก็มีประตูหน้าต่าง2ด้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ เขาเรียกอะไรนะ
สก๊อตเทปปะ
เดี๋ยวเราจะใช้สก๊อตเทปเนี่ยในการทำผนังบ้านหลังคาบ้านนะครับแล้วก็มุมต่างๆเนี่ยจะใช้สก๊อตเทปหมดเลยแล้วก็เทปใสนี่นะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่นุก็อาจจะนอนในนี้1คืนด้วยเอาชีวิตรอดในนี้1คืนเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เราก็มีติดไปบ้างแล้วนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นผนังสีเขียวนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำเป็นสีแดงก็คือเราจะสลับสีไปเลยนะครับ นี่นะครับ คิดว่าอันที่ซื้อมานี่ก็น่าจะพอนะครับถ้าไม่พอเนี่ย ค่อยไปซื้อเพิ่มอีกทีแล้วกัน โอ้แต่ดูแล้วน่าจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับโอเค ประมาณนี้นี่ประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวจะต้องให้พี่หญิงแล้วก็น้องภูมิเนี่ยช่วยด้วยนะครับไม่งั้นวันนี้พี่นุน่าจะไม่เสร็จแน่นอนนะครับไปอย่างนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยครับไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ติดประมาณนี้นะครับติดหลายๆสีเรื่อยๆแบบนี้เนาะตอนนี้ผนังเราก็ข้างนึงนี่ก็ได้เกือบ 50% ละโอ้ยังไม่ถึงนี่มันต้องมีหน้าต่างมีอะไรอีก
สวยอ่ะ
สวยใช่ไหม
สวยสวย
โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องปิดขอบมันไปเลย ทุกคนอันนี้ก็เป็นมุมจากข้างในนะครับข้างในก็จะสีแบบไม่แจ่มเท่าไหร่นะมันก็จะสีแบบอ่อนลงมานะครับหยิบอันไหนได้ก็จะใส่เลยนะ ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เสร็จผนังข้างนึงแล้วนะครับนี่เลยนะครับผนังสีรุ้งของเรานะครับอันนี้เราจะเว้นไว้เป็นหน้าต่างนะครับนี่มันสามารถเปิดได้นะครับน้องภูมิเอาหน้ามาตรงหน้าต่างหน่อย น้องภูมิเอาหน้ามาตรงหน้าต่างหน่อย แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวหน้าต่างเราจะทำที่หลังนะครับต่อไปเราก็จะทำผนังให้ครบ4ด้านเลยนะครับแล้วก็หลังคานะครับไปลุยกันต่อครับข้างหน้านี่เราจะต้องขึ้นไปที่สามเหลี่ยมเลยหรือเปล่าอาจจะต้องขึ้นไปถึงข้างบนเลย
ยาวเลยเหรอ
ใช่แล้วตรงนี้ค่อยมาเก็บรายละเอียดเอา ไป ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงเลยนะครับบ้านเราก็รู้สึกว่าจะได้สักประมาณ 70% แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คืออากาศร้อนและก็แดดร้อนมากนะครับอาจจะทำให้เราต้องหยุดพักกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันสักนิดละกัน นี่นะครับผนังด้านหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ในส่วนของประตูอันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรนะ คือผนังเนี่ยตอนนี้เสร็จทั้ง4ด้านแล้วส่วนที่เหลือก็คือหลังคาแล้วก็ส่วนของหน้าต่างเดี๋ยวเราดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เทปของเราก็หมดไปเยอะมากนะครับนี่หมดไปเยอะเลยนะครับก็ยังเหลือเป็นบางส่วนซึ่งหลังคาเนี่ยเราจะใช้เป็นหลังคาใสอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตอนกลางคืนเราจะได้แบบเห็นดาวไง ถ้ามีดาวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับนี่หน้าบ้านนะครับเวลาเราเข้าไปบ้านอ่ะมันก็จะประมาณนี้พื้นที่ก็ประมาณ เมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับข้างในก็พอที่จะนอนได้อ้าวดูนะครับตอนนี้คือมันโดนแดดแล้วเนี่ยมันหลุดไปอย่างนี้แล้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบเอาร่มมาบังนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ถึงตอนกลางคืนนะครับ ก็ดูแล้วพี่นุก็น่าจะพอนอนได้นะครับคืนนี้ให้มันบ่ายๆร่มสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาทำหลังคากันต่อนะครับมาแล้ววันนี้นะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดก็ไม่มีงบเหมือนเดิมแล้ววันนี้เราจะใช้กล่องสุ่มคลาสสิคนุ ไปสั่งกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสั่งไปเอาชีวิตรอดนะครับก็กล่องสุ่มนี้มีมากกว่า 20 แบบแล้วนะครับตอนนี้สำหรับใครที่สั่งไปเอาชีวิตรอดแล้วถ้าถ่ายลง YouTube ก็ให้ส่งมาที่แชทของเพจนะครับถ้าถ่ายแล้วเอาวิดีโอส่งมาที่แชทของเพจเดี๋ยวพี่นุจะช่วยแชร์ให้นะครับไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ากล่องนี้พี่นุจะได้อะไรบ้างวันนี้จะไม่เอาออกมาทั้งหมดนะครับจะค่อยๆหยิบมาทีละชิ้นแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีในช่วงของกลางคืนอีกนะครับมาเดี๋ยวมานั่งดูโล่งๆเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันสักชิ้น2ชิ้นแล้วกันวันนี้กล่องสุ่มพี่นุจะได้อะไรนะครับมา เปิดมาละเดี๋ยวเราจะ คำๆเอาแล้วครับคำๆ เอาอะไรดี เหมือนนี้ เฮ้ยเป็นขนมครับนี่ชิ้นแรกเป็นขนม ชิ้นต่อไป อันนี้อะไรอะ ถุงขยะ อ๋อเป็นเสื้อกันฝนครับแต่ดูจากสภาพอากาศแล้วนะครับ
เสื้อกันฝน
วันนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าสมมติไปเอาชีวิตรอดในป่าในอะไรหรือไม่ต้องในป่าก็ได้อันนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วก็อันนี้มีความจำเป็นมากในการเอาชีวิตรอดนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นขนมเอาไว้กินรองท้องนะฮะเอาอีกสักชิ้นแล้วกัน นะครับ สักชิ้นหนึ่ง มีอะไรไหมอ่ะอันนี้มันใหญ่ๆเลยนะ โอ้ หมวกคาวบอยป่ะเขาเรียกหมวกคาวบอยป่ะ หมวกคาวบอยนะครับก็อันนี้เวลาไปเอาชีวิตลงชีวิตรอดโอ้โหถ้าแดดร้อนอย่างนี้หมวกมีความจำเป็นนะฮะอันนี้พี่นุก็ยังต้องใส่หมวกเลยนะครับเนี่ย ก็โอเคก็เดี๋ยวมาเปิดกันอีกทีตอนเย็นหรือตอนกลางคืนแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่นุอาจจะต้องขอพักผ่อนก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าตรงบ้านนะครับมันล่มแล้วเราจะมาทำหลังคากันต่อนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวนอนพักก่อนแล้วกันครับ กินก็ยังไม่อยากกินอ่ะ คือมันร้อนเหลือเกิน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะครับแต่ว่าแดดก็ยังแรงอยู่เนาะสก๊อตเทปของเราเนี่ยเวลาโดนแดดเนี่ยมันจะย่นๆนะครับนี่นะครับเราก็เลยต้องไปหาร่มนะครับนี่นะครับไปหาร่มมา3อันนะครับเพื่อที่จะบังแดดไว้นะครับก็คือถือว่าเป็นบ้านที่ไม่ค่อยจะทนแดดสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงหน้าต่างนะครับพี่นุคิดแล้วว่าน่าจะใช้เป็นเทปใสนะครับเพราะหน้าต่างเราต้องเอาไว้มองอยู่แล้วนะครับสก๊อตเทปของเราเนี่ยก็มันจะหมดแล้วด้วยนะครับเราก็จะเอาไว้ใช้ในบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่เทปใสเรายังเหลือเยอะเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยทำหลังคากันต่อเลยดีกว่าครับ ทุกคนตอนนี้ประตูเราก็เรียบร้อยครับ หน้าต่างแล้วก็หน้าต่างด้านนู้นตอนนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปน่าจะยากกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันสูงก็คือไปมุงหลังคากันครับไป แผ่นสุดท้ายแล้วครับ ยังตรงนี้น่าจะใส่อีกแผ่นสองแผ่น เรียบร้อยไปดูข้างหน้าบ้านดีกว่า
แล้วอันนี้ล่ะเนี่ย
ฮะ อันนี้เป็นช่องลม ช่องลม โอเคเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน นี่ครับบ้านเราเสร็จเรียบร้อยครับมีหลังคามีผนังมีประตูหน้าต่างเรียบร้อย โคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับคือเสร็จสมบูรณ์เลยนะดูหลายทีแล้วแต่ไม่เสร็จสักทีนี่ครับ นี่ดูข้างนี้ก่อนนะ หน้าต่างด้านหลัง มาตอนแรกเราว่าจะไม่ทำตรงนี้จะปล่อยเป็นช่องลมอ่ะตอนนี้ทำแล้ว
แล้วอันนี้ล่ะเนี่ย
ฮะ อันนี้เป็นช่องลมอันนี้เป็นช่องลม เดี๋ยวมีตัวอะไรเข้าไปนะครับ พี่นุก็ไปซื้อที่นอนแบบเป่าลมมานะครับนี่ลองไปดูว่ามันจะปูได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะเพราะต้องเป่าลมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่าครับถ้าไม่ได้เราอาจจะต้องใช้เสื่อในการปู ใกล้เคียงใกล้เคียง มันก็จะยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับมันเหมือนจะพอดีเกินไปอ่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องเป่าลมแล้วกันปูนอนอย่างนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราจะลองเป่าลมมาดีกว่าว่ามันจะพอได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปเอาที่เป่าลมแป๊บนึง ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสูบลมครับ โอเคทุกคนมันก็จะแน่นๆนิดนึงตอนนี้ติดกาวไปแล้วครับเนี่ยข้างหน้าก็ติดไปแล้วเดี๋ยวพี่นุจะลองเข้าไปนอนดูนะครับสำหรับที่นอนเป่าลมที่มันลอยน้ำได้ด้วยนะอันเนี้ย
อันนี้น่าจะได้
โอเคสบายแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวคืนนี้นะครับพี่นุจะนอนในนี้1 คืนอันนี้ก็แบบลองมองมาจากบนหลังคานะครับ ก็วันนี้คือเหนื่อยมากนะครับเนื่องจากว่าพี่นุทำ2คนกับพี่หญิงนะครับแล้วก็พี่หญิงก็ต้องคอยถ่ายนะครับเป็นอะไรที่เหนื่อยมากจริงๆยังไงก็กดไลค์กันคนละ1ทีเป็นกำลังใจให้พี่นุทำคอนเทนต์มันๆแบบนี้อีกนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะมาดูข้างในนิดนึงก็คือข้างในเนี่ยตอนแรกก็อาจจะกลัวยุงเข้าแต่ตอนนี้พี่นุไม่กลัวยุงแล้วเพราะอะไรรู้เปล่าเริ่มมีแมลงนะครับบินมาติดนะครับเนี่ย คือเริ่มมีแมลงอะไรพอบินเข้ามาปุ๊บกลายเป็นที่กับดักเลย นี่นะครับนี่กลายเป็นว่าแมลงก็ติดครับไปไม่ได้นะครับดีไม่ดีงูเลื้อยเข้ามานี่ติดนะครับเนี่ย นอนอย่างนี้แล้วเดี๋ยวลองมองไปข้างบน นี่เดี๋ยวกลางคืนจะไม่ได้มองอะไรครับโอ้โห ใสเลยครับถ้ามีดาวก็คืนนี้เราจะเห็นดาวนะครับแต่ว่าเหมือนฝนจะตกอีกแล้วไม่รู้เป็นไรเอาชีวิตรอดทีไรฝนตกทุกทีแต่ฝนตกวันนี้เราอาจจะต้องมาดูว่าบ้านของเราเนี่ยจะคุ้มฟ้าคุ้มฝนหรือเปล่า นี่เปิดหน้าต่างลองเปิดหน้าต่างนี่เปิดหน้าต่างไปดูวิวข้างนอกครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนกลางคืนครับตอนนี้พี่นุขอพักก่อนแล้วกันครับ ทุกคนตอนนี้นะครับก็เข้าสู่บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยววันนี้พี่นุก็จะมานอนที่บ้านของเรา นะครับ คือตอนนี้เอาจริงลมมันเริ่มพัดอีกแล้วนะคือเวลาพี่นุเอาชีวิตรอดทีไรฝนตกทุกที อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่เสียงมันเงียบๆเฉยๆมีเสียงจิ้งหรีดอันนี้ก็บ้านพี่นุเองนี่นะครับนี่บ้านพี่นุเอง นะเดี๋ยวลูกกับเมียก็จะนอนอยู่บนบ้านส่วนพี่นุก็ลำบากทำคลิปนอนข้างล่างนะครับวันนี้ลมก็มาด้วยฝนก็ตกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าฝนตกมันจะกันได้หรือเปล่าไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า มาดูบรรยากาศในบ้านเราช่วงค่ำคืนครับนี่โอ้โหสวยนะเนี่ยอย่างกับบ้านน็อกดาวน์อ่ะทุกคนถือว่าสวยนะโอ้โหคือแต่บ้านเรานี่ไปยืนพิงผนังไม่ได้เลยนะครับ พี่นุก็เอาหมอนเอาผ้าห่มมาแล้วนะครับผ้าห่มนะครับแล้วก็หมอนนะครับโอ้โหแค่นี้นี่ก็น่าจะพอนอนได้นะครับแถมเรายังมีกล่องสุ่มนะฮะที่เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวพี่นุเข้าไปนั่งข้างในดีกว่าครับโอเคหุยตอนกลางคืนนี่มันเย็นนะเมื่อตอนกลางวันนี่แม่งโคตรร้อนเลย คือที่นอนนิ่มอ่ะต่อไปนี้นะถ้าไปเต็นท์เราเอานี้ไปเฮ้ยแต่ข้อเสียมันคือมันต้องมีที่เป่าลมไง ตอนแรกพี่นุไปนอนเต็นท์ส่วนใหญ่มันจะเจ็บหลังนะครับพอมีอันนี้แล้วมันเหมือนนอนที่นอนนุ่มๆเลยนะครับเฮ้ยที่นอนนี้มันลอยน้ำได้นะเดี๋ยวอาจจะเอาไปถ่ายคลิปลอยน้ำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวขอคิดคอนเทนต์ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องสุ่มกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเรายังดูกันไม่ครบเลยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกล่องสุ่มกันดีกว่าทุกคนเรายังได้อะไรอีกนี่ตอนแรกเราได้หมวกมานะครับ โห199 บาทได้หมวกเลยเหรอ โอ้โหโคตรคุ้มเลยอะ ต้องสั่งแล้วอ่ะที่เพจคลาสสิคนุอ่ะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีก เสื้อกันฝน นะครับ
ฝนตกพอดี
เออว่ะตอนแรกกลางวันโคตรร้อนเลยแต่ถ้ากลางคืนฝนตกนะไม่แน่อาจจะได้ใช้ อันนี้เราดูไปแล้วเนาะกินเลยดีกว่า ก็จะมีของกินบ้างแล้วก็ของใช้บ้างบางอย่างจะเป็นของใช้ที่พี่นุเคยไปเอาชีวิตรอดจริงๆนะครับอย่างเช่นไปซาเล้งเราก็ใช้นี้เลยคือเราจะเอาของที่เราเคยใช้แล้วก็ของเล่นที่เคยรีวิวของกินที่เคยรีวิวอะไรอย่างเงี้ยสนใจก็ไปสั่งกันได้ที่เพจคลาสสิคนุนะครับ อร่อยปะ
รสหม่าล่า เอ้ยวิงแซบรสวิงแซบหญิงชอบกิน
รสไก่วิงแซบ มีอะไรอีกอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรอีกนะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับมันต้องมีไฟฉายนี่ อันนี้ได้เป็นไฟฉายแบบเป็นแท่งนะครับซึ่งพร้อมใช้เลยนะครับนี่ มีอะไรอีก โอ้โหอันนี้เป็นผู้บิดคือบางทีเราไปเอาชีวิตรอดเนี่ยบางทีมันก็แบบถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมีการฉลองกันบ้างนะครับเราสร้างบ้านกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะฉลองกันสักนิดนึงนะครับเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับในบ้านเลยแล้วกันนะครับ ฮึบ ฮึบ โอ้โห เริ่มหมดเลยเฮ้ย เหนื่อยอีกแล้ว
ไม่ได้นอน
แต่คงยังไม่ได้เก็บวันนี้หรอกโอเค อันต่อไปครับ อ่ะอันนี้ก็ของกินอีกอันนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไร
<laughs> ดูหลังคา
โอ้โห หลังคาเป็นกากเพชรเลยอะ ข้างนอกก็ลมเริ่มพัดนะครับดูจากใบไม้นะฮะดูหลังคาเราตอนนี้เริ่มปลิวมาลุ้นกันว่าจะเจอฝนหรือเปล่า โอเคอ่ะของอีกชิ้นหนึ่งที่มาในกล่องสุ่มนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับคือถ้าไปเอาชีวิตรอดในป่าหรืออะไรเงี้ยต้มน้ำร้อนกินได้เลยไม่ต้องเรื่องมากนะครับไม่ต้องไปล่าสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะฉลองอีกทีนึงคือมันขึ้นไปแล้วมันสวยดีไงเฮ้ย โอ้ย โอ้เอาชีวิตรอดคนเดียวก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้ามีเพื่อนมาอย่างพี่เติ้ลพี่โยมาด้วยอาจจะสนุกกว่านะครับแต่ถ้ามีเพื่อนมาอย่างพี่เติ้ลพี่โยมาด้วยอาจจะสนุกกว่านะครับโอเค แล้วก็อันต่อไป อ่ะยากันยุง ยากันยุงนะครับจำเป็นต้องมีเลยเพราะว่ายุงเยอะมากถ้าไม่อยากโดนยุงให้สร้างบ้านสก๊อตเทปยุงมันจะบินมาแล้วก็ชน
เยอะแยะ
อันต่อไป นี่นะครับ อ่ะมีแมส สำหรับป้องกันโควิดด้วยนะครับนี่หรือว่าป้องกันกลิ่นปากออกไปรบกวนคนอื่นนะครับอันนี้ทำมาให้สำหรับคนมีกลิ่นปากด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะโควิดนะครับ โอเคอันต่อไป อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อเจลแอลกอฮอล์ นี่นะครับ โอ้โหมีทั้งแมสทั้งเจลนะได้เยอะจริงๆเอากำไรตรงไหนเนี่ย นะครับ โอเคอันหมดยัง ชิ้นสุดท้ายนะครับยาหมอง นี่นะครับเอาไว้ทาเวลาเราเข้าป่าชีวิตรอดนะครับแล้วเราโดนสัตว์กัดต่อยอย่างนี้นะครับก็มีมันไว้เนี่ยคือก็จะดีมากเลยนะครับมันก็จะทาช่วยบรรเทาได้แล้วก็แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับคันตามผิวหนังวิงเวียนศีรษะก็สูดดมได้ด้วยเป็นยาหม่องนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ พี่นุก็จะเปิด YouTube ฟังเพลงหรือว่าไม่ก็ซื้อบิตคอยน์สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูราคาก่อนตอนนี้ โอ้โหราคากำลังลงเลยครับนี่เดี๋ยวเราจะอาจจะซื้อบิตคอยน์กันสักนิดนึง นะแล้วก็ นอนหลับฝันดีพอตื่นมาก็บิตคอยน์ราคาขึ้นอะไรอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพี่นุจะนอนแล้วครับทุกคน เธอมันจะคันไหมเนี่ย โอ้โห เหมือนมีปาร์ตี้วันเกิดหรืออะไรเลยวะ
ลองลุกยืนดิ ลุกยืนลุกยืน
ฮะ
<laughs> ดูขาดิ
โอ้โหเป็นพระเอกลิเก หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะล่าสุดเราไปเอาชีวิตรอดบ้านต้นไม้นะแล้วฝนตกหนักมากแล้วก็เอาชีวิตรอดไม่ได้บอกจะไปแก้มือก็ยังไม่ได้ไปเลยถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง 10,000 นะเราจะไปแก้มือไปนอนบนบ้านต้นไม้สักคืนหนึ่งแล้วกัน โอเคงั้นวันนี้พี่นุอาจจะต้องขอตัวนอนก่อนละครับท่านผู้ชม
น้องภูมิเดี๋ยวเราไปปลุกพ่อกันดีกว่าพ่อยังไม่ตื่นเลย ไหนอะ ยังไม่ตื่นเลยนะ
เนาะ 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 จีได้แล้ว โถบ้าละคน ผิดไปแล้วเนาะ
โอ้โอ้
ตื่นแล้ว
ย
เช้าแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ยน้องภูมิมาปลุกพ่อเหรอ น้องภูมิตื่นนานยัง
นานแล้ว
โอเค ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับภารกิจ24 ชั่วโมงสำเร็จนะ เมื่อคืนก็นอนสบายมากนะครับ อะไรมันเข้าปากเนี่ยโอ้โหพุมันเข้าปากอ่ะ คือตอนนี้มันสวยมากเลยนะบนหลังคามันเป็นเพชรวิบวับวิบวับอ่ะ เมื่อคืนนี้ถามว่านอนได้ไหมก็นอนสบายเลยนะอย่างนี้ต้องเอาน้องภูมิมาชีวิตรอดด้วยหรือมั้งไหนน้องภูมิลงมานอนดินอนเอาชีวิตรอดกับพ่อได้ปะเนี่ย
แต่พ่อหลอดจากนี้ด้วย
ฮะ
นอนดับอยู่นี่อ่ะ
ภูมิจะนอนนี่ป่ะ
ใช่
เรานั้นเราหนีแม่มานอนข้างล่างกันเนาะ ให้แม่นอนอยู่ข้างบนเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ครบ 24 ชั่วโมงนะครับมาดูสภาพบ้านกันนิดนึงดีกว่าโอ้โหตรงนี้แบบเวลามันย่นนะครับมันเริ่มไปติดกันไปแล้วนะครับปกติสภาพส่วนใหญ่ก็ยังดีนะเนี่ยสภาพส่วนใหญ่ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่เลยอะ หลังคายังโอเคอะเรายังเอาไปทำอะไรได้กันเนี่ยบ้านหลังเนี้ยยกไปลอยน้ำไหม นะครับตอนนี้ก็ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูจนจบนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นุด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปเอา ไปเร็วเข้าไปนอนต่อ